เวลา นะ หรือมีบุญวาสนาที่ได้มาในวันสุดท้าย ขอโยมได้มีการร่วมตักบาตร ใส่บาตรพระคุณเจ้า นะเราจะจำลองหัวเมืองประตูเมืองเนี่ย ประตูเมืองพรหมรังสีนี้เป็นชั้นดาวดึงส์ พิภพที่จะให้พระคุณเจ้านั้นขึ้นไป นะแล้วเดินมารับบาตร เพราะว่าวันนั้น เป็นวันพระ นะคือพระสงฆ์ที่อยู่บนประตูเมืองทั้งหมด นะจะลงมารับบาตรพวกโยม แล้วเหนือเศียรเกล้าของท่านสมเด็จโตก็คือจะมีพระพุทธเจ้า ด้านหลังเป็นพระพุทธเจ้าเปิดโลกแสดงว่าวันนั้นเป็นวันที่ท่าน นะ เทพเทวดามนุษย์นรกโลกได้เปิดสามภพ ดังนั้นท่านจะมารับบิณฑบาต จึงไม่ควรพลาด อันเป็นมงคลอย่างยิ่ง แม้แต่ท่านสมเด็จโตก็มารับบิณฑบาต แต่ด้วยเหตุประการใดก็ตามว่าจะให้โยมเห็นอย่างไรนะเดี๋ยวคุณแดงเขาคงจะจัดตามเอาที่ว่าเป็นรูปธรรมที่จะสามารถมองเห็นได้ แต่ว่าจะให้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านปรากฏให้โยมเห็นนั้นนะมันก็จะเหนือปาฏิหาริย์ไปหน่อย เอาให้โยมนั้นนะได้สัมผัสได้ตั้งจิตอธิษฐานเอาก็แล้วกัน เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ
ครับ
เพียงแค่ฉันได้บอกว่าวันนั้นท่านจะมารับบิณฑบาต ดังนั้นสิ่งที่โยมควรใส่คืออะไร นะที่จะเป็นมหาทานเกิดขึ้น เขาเรียกว่าอาหารคาวหวานและอาหารสดอาหารแห้ง เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ
ครับ
เมื่อเรานั้นได้ ถวายพระแล้ว นะพระได้รับแล้วอธิษฐานแล้วสละแล้วส่วนใดส่วนหนึ่ง ก็ขอให้เป็นเสบียงให้เป็นกำลัง นะของเมืองของวิหารอีกส่วนหนึ่งขอให้เป็นทาน เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ
ครับ
คำว่าทานนี้ให้แจกจ่าย นะ กับญาติธรรมส่วนหนึ่งก็ดี กับชาวบ้านชาวเมืองก็ดี ให้เป็นมหาทานเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ
ครับ
อาหารนั้นจะเป็นทิพย์ นะ ดังนั้นแล้ววันนั้นแม้จะมีพระสงฆ์ไม่มาก แต่โยมไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าเป็นแค่ตัวแทนเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ
ครับ
อืม ฉันก็ขอโมทนากับพระคุณเจ้าที่ได้รับทำหน้าที่นี้เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ส่วนแม่ชีปกติต้องได้รับบาตรใช่หรือเปล่าจ๊ะ วันนั้นจงงดรับบาตรเสีย นะเพราะว่าบุคคลที่จะขึ้นไปในดาวดึงส์พิภพนั้นที่จะลงมานะก็ต้องให้เป็นพระคุณเจ้า นั้นแม่ชีนั้นคงต้องรอใส่บาตรเป็นอันดับแรก เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ อืม ดังนั้นไม่ว่าใครจะมาหนึ่งวันสองวันหรือมาทั้งเจ็ดราตรีก็ดีเนี่ย นะ วันสุดท้ายแล้ว ขอพวกโยมนั้น จงตื่นตัวมีปิติ เตรียมทำบุญใหญ่เพราะว่า ดวงจิตวิญญาณที่ได้ขึ้นเรือมา จะได้รับอาหารทิพย์นั้นเป็นครั้งแรก เรียกว่าเป็นอาหารมื้อแรก เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ อืม ดังนั้นแล้ว วิญญาณเหล่านั้นอาจจะเป็นลูกเมีย บุตรภรรยา ปู่ย่าตายายบิดามารดา ของพวกโยม นะ สิ่งการใดที่เราจะทำควรปราณีตเอาใจใส่ และตั้งใจ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ อืม เออมีการถามมาอีกว่าและปัจจัยอัดเบี้ยเนี่ยจะใส่ให้พระคุณเจ้าได้หรือเปล่า โยมจงจำไว้ อัตราเงินทองทั้งหลายเนี่ยเป็นเพียงแค่ของสมมุติ หากว่าของสมมุตินั้นมันไปสร้างประโยชน์ได้ ถามว่า มันเป็นอาบัติหรือไม่มันเป็นโทษหรือไม่ ที่จะเป็นโทษคือเราไปให้ถวายกับพระ บุคคลที่เขามีจิตใจที่มีความโลภอย่างนี้เป็นโทษหรือเปล่าจ๊ะ เหมือนทานที่เราให้ไป ในสถานที่ นะ ที่ไม่เป็นเนื้อนาบุญ อานิสงส์ก็ย่อมมีน้อย เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ดังนั้นเมื่อทานที่เราสละเราให้ไป เราทำกับที่ที่เป็นเนื้อนาบุญโดยแท้เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถามว่าอานิสงส์นี้มีมากไหมจ๊ะ และถ้าเป็นอย่างนั้น นะ เราไปถวายทองคำเนี่ยไม่มากกว่าเงินทองหรือยังไง ใช่หรือเปล่าเงินทองไม่น่าโลภกว่าหรือยังไงทองไม่น่ามีความโลภ ใช่หรือไม่ นั้นมันอยู่ที่เจตนา เข้าใจหรือเปล่า นะ เมื่อเจตนาเราให้แล้วสิทธินั้นไม่ใช่ของเราอีกต่อไปกรรมนั้นก็ไม่ใช่ของเราอีกต่อไป มันอยู่ที่กรรมที่บุคคลนั้นไปจัดสรรเขาจะทำอย่างไร ดังนั้นแล้ววันนั้นโยมควรไม่พลาดโอกาสด้วยประการทั้งปวง นะ